โอเคครับวันนี้จะมารีวิวหูฟัง SOUNDPEATS TrueFree ทู ครับอ่า เป็น Type C ครับสายชาร์จก็แถมมาในกล่องครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีลูกยางสามขนาดครับแล้วก็มีลูกยางด้านข้างเพื่อความกระชับ เหมาะกับการเอาไปใช้ออกกำลังกายทีเดียวเลยนะครับรุ่นนี้ เพราะว่ามันกระชับหูมากครับผมบอกเลย แล้วก็มันก็จะบอกเงี้ยว่ามันแถมอะไรมาบ้างครับ เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ห่างระยะได้สิบเมตรครับใช้งานต่อเนื่องได้สี่ชั่วโมงซึ่งผมทดลองแล้วถึงอยู่นะครับ สี่หรืออาจจะสี่ชั่วโมงหน่อยๆด้วย แล้วก็ ชาร์จสองชั่วโมงชาร์จต่ออีกสองชั่วโมง แล้วก็เอ่อ มันบอกว่าชาร์จได้สี่ครั้งจริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ก็นี่เป็นนี่วิธีการใช้ครับกดหนึ่งครั้ง กด กดหนึ่งครั้งนะครับรับสายหยุดเพลงอะไรเงี้ยกดสองครั้งก็ดังเสียงเบาเสียงครับ กดสามครั้งก็เรียก Siri เรียก Google ครับแล้วก็กดค้างไว้ก็จะก็ตามนี้แหละครับกดค้างไว้ก็จะเปลี่ยนเพลงอะไรเงี้ยครับอ่าเราจะมีการ สอนแหมการอธิบายรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ก็ลองดูเอาศึกษาเอาแล้วก็จำเอาครับ อ่าแต่ผมบอกนิดนึงว่าด้วยมันเป็น in-ear ครับตัวนี้ อ่า กล้องไม่จับเดี๋ยวก่อนมันไปจับอะไรครับเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ โอเค ด้วยความที่มันเป็น in-ear ครับ และมันไม่ใช่ touch ครับมันเป็นปุ่มกดลงไป และมันค่อนข้างจะ กระชับหูแน่น กดเนี่ยมันต้องใช้แรงกดลงไปทีเดียวครับถ้าอยู่บนหูเราต้องจับเก่าเราต้องจับตัวตัวหูฟังไว้ด้วยไม่งั้นเราจะยิ่งกดดันไอ้ in-ear เข้าไปมันจะยิ่งกดยากเราต้องจับไว้ระดับหนึ่งครับเพื่อเหมือนกับยึดยึดตัวหูไว้แล้วก็กดอ่าแต่การกดสั่งงานถือว่าดีครับ เปิดกล่องนะไม่เชื่อมไม่ชาร์จนะครับ อ่าจะปิดกล่องหรือเปิดกล่องเนี่ยผมอธิบายเลยถ้าเกิดหูมันไม่เต็มมันจะมีไฟขึ้น อ่า คือต้องเอาหูออกมาครับมันถึงจะเชื่อมต่อกับมือถือได้ จะใช้ทีละข้างสองข้างก็แล้วแต่สะดวกครับ มันเป็น in-ear ครับด้วยเหตุผลที่มันเป็น in-ear ก็ บางคนอาจจะใส่ไม่ได้อ่าแต่บางคนก็ ถ้าใส่ in-ear ได้ก็ลองเลือกไซส์ขนาดที่โอเคครับ อุปกรณ์ในกล่องก็มีตามนั้นกล่องก็เหมือน SoundPEATS ทั่วๆไปครับ แล้วก็หูฟังผมรีวิวมาเยอะแล้วก็ดูไม่ นะส่วนนี้ก็เออผมลืมบอกไปครับในไทยน่าจะหกเจ็ดร้อยหรือยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ผมสั่ง Lazada สั่งจากจีนรอนานหน่อยครับแต่ก็สี่ร้อยกว่าบาท รวมส่งด้วยน่าจะประมาณสี่ร้อยห้าสิบครับโดยประมาณนี้ อ่า ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับถ้าถามผมระบบก็เยอะระยะกลางอ่าแล้วต่อไปผมจะพูดเรื่องเสียงเลยแล้วกัน ไม่ยืดเยื้อครับไม่ยืดเยื้อเรื่องเสียงเนี่ยเอางี้ผมเทียบก่อนถ้ากับเทียบกับ Omthing ครับซึ่งคนเนี่ยตามหาใช้กัน ผมว่าใช้ตัวนี้ดีกว่า ไม่ว่าจะระบบไม่ว่าจะเวลาการใช้งานครับ ขนาดกล่องผมว่า SoundPEATS ตัวนี้ถือว่ากล่องทำมาได้ดีนะ แล้วการ สวมใส่เข้าไปในหู ค่อนข้างที่จะถ้าเทียบกับ Omthing แล้วค่อนข้างที่จะ กระชับกว่า แต่ Omthing มันเป็น touch ครับ มันอาจจะ touch สองทีแต่ระบบไม่ค่อยเยอะมันอาจจะ touch ได้ง่ายกว่าแต่ว่า Omthing ก็มันมีวิธี touch ให้ให้ง่ายอยู่ครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นปุ่มกดแต่ถ้าเราเข้าใจในการจับในบนใบหูเราครับสมมติว่านี่เป็นใบหูแล้วเราจับอยู่เราจับปุ๊บ เราจับแล้วเรากดไปด้วยมันจะกดง่ายครับอ่าเพราะว่ามันจะล้างไว้แต่ถ้าถ้าเราไม่กดเลยมันอาจจะไม่ล้างไว้ครับมันอาจจะยากนิดนึง ในความรู้สึกผมนะเอาละครับที่ผมว่าตัวเนี้ยคุ้มกว่า Omthing ด้วยเรื่องราคาแล้วที่ผมได้มา กับเรื่องเสียงครับเวทีเสียงผมไม่เคยพูดถึงเรื่องเวทีเสียงผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะเข้าใจหรือเปล่า เวทีเสียงคือมันเหมือนกับเสียงมวลรวมห้องนะครับกว้างเล็ก ถ้าหูที่ราคาต่ำหน่อยห้องมันก็จะแคบ เสียงมันก็อาจจะดูเหมือนกับ อ่า มีแต่อาจจะไม่ครบครันหรือไม่อะไรมากแต่ตัวตัวเนี้ยครับ SoundPEATS TrueFree ทู เนี่ยครับอ่ะมัน มันมีห้องที่กว้างมิติเวทีเสียงมันมีซ้ายขวาชัดเจนนะครับในความรู้สึกผมนะถ้าเทียบกับราคาแล้ว เป็นเป็น in-ear ด้วยเรื่องเสียงเบสค่อนข้างจะดีครับผมเอาอย่างนี้ผมอธิบายแบบนี้ครับเอาไปฟังเพลงของ Blackpink มาผมแยกกันเลยแล้วกันเพลงเกาหลี Blackpink ครับ ผมบอกได้เลยว่าฟังแล้วสบายหู เนื่องด้วยเสียงเบสที่มันให้มา แล้ว ผมมีข้อเสียอยู่นะในความรู้สึกผมอ่ะมีมีอยู่แต่ว่า โดยมวลรวมในการฟังเพลงเกาหลีผมหาไม่ได้ ยกเว้นว่าในเพลงนั้นจะมีเสียงคล้ายๆเสียงฉาบ เวลาเวลาเพลงร็อกมันจะมีฉาบชึ่ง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 อย่างเงี้ยครับ ถ้าถ้าดังมากไปอ่ะ มันเหมือนมันทำเสียงไอ้ตรงเนี้ยได้แสบแก้วหู แต่ทำเสียงเบสกับมวลรวมการการการแยกเครื่องดนตรีครับ ผมถือว่าแยกเสียงเครื่องดนตรีได้ดีครับเสียงร้องส่วนเสียงร้องครับเครื่องดนตรีส่วนเครื่องดนตรีเลยค่อนข้างจะมีความรู้สึกได้ถึงตรงนั้น แต่เสียงร้องถือว่าอาจจะเป็นเพราะหูใหม่อยู่ ถือว่ามันยังไม่ละมุนครับ ยังไม่ละมุนโอเคครับก็จะบอกว่าแต่ถ้าไปฟังเพลงร็อกครับ เพลงร็อกสมัยใหม่มันค่อนข้างจะมีเครื่องดนตรีหลายชิ้นครับแล้วมันมีไอ้ฉาบหลายตัวครับแล้วมันมีเสียงอย่างที่ผมบอกในตอนแรกครับมันจะมีเสียงซ่ามันเหมือนเสียงฉาบซึ่งซึ่งอาจจะทำให้รำคาญแก้วหูได้ถ้าคนต้องการฟังหูที่ละมุนละมุนนะครับ หรือเพลงที่แบบเออมันมันเกิดพอมันแยกชิ้นส่วนเสียงได้มันเกิดทำให้ตรงเนี้ยซับซ้อนนิดนึงแต่พอผมลองไปฟังเพลงแบบโลโซครับมันมีแค่กลองเบสกีตาร์ครับ แล้วกลองเนี่ยผมไปเลือก cover ที่พี่ใหญ่เขา เขา cover ไว้เพลง Rock and Roll ครับโอ้ตีได้ดีมากครับ แล้วพอฉาบในเพลงนั้นนะไม่ไม่แสบแก้วหูด้วย จะเปิดดังเปิดยังไงก็ได้ครับไม่แสบแก้วหูด้วย แล้วผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะจริงๆแล้วมวลรวมการใช้หูมันน่าจะอยู่ที่ตัวเราครับ ว่าเราอะถนัดแบบไหนเราอยากใช้แบบไหน เราเราคิดว่าแบบไหนมันเออมันเหมาะกับเราครับแต่ถ้าถามผมแล้วอ่ะการแยกเครื่องดนตรีแล้วห้องของเครื่องเครื่องเสียงเนี่ยถือว่าดีครับส่วนถ้าไปฟังเพลงที่ละมุนละมุนไม่มีปัญหาครับเพราะถึงเสียงร้องอาจจะเป็นเพราะว่ายัง burn ได้ไม่ดี แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับถือว่าดีเลยล่ะครับในราคาสี่ร้อยกว่าบาทนี้ ถือว่าเยี่ยมนะราคานี้ถือว่าเยี่ยมสุดที่ผมฟังแล้วนะ ผมให้เลย ก่อนหน้านี้ผมออมติงนี่ผมบอกได้เลยว่าสู้ไม่ได้ เวทีเสียงมิติเสียงอันนี้มันได้เยอะกว่า แล้วการแยกเครื่องดนตรีตัวนี้ดีกว่า เบสตัวนี้ดีกว่าครับผมบอกเลยราคาระบบตัวนี้ดีกว่าออนติงแน่นอน แล้วก็ ไปฟังเพลงเนี่ยพี่ปูเพลงเพื่อชีวิต ก็ทำได้ดีครับอ่าผมมีข้อระวังเฉยๆสำหรับเพลงที่มันมีเสียงเหมือนเสียงฉาบแช่แช่มันเหมือนเสียงแฉะแฉะแล้วมันจะทำให้เหมือนแสบแก้วหูถ้าเราฟังดังเกินไปครับอ่า แต่ถ้าเพลงทั่วไปเพลงเกาหลีหรือเพลงอะไรเนี่ยหรือเพลงซึ้งๆเพลงอะคูติกฟังได้ครับถือว่าดีเลย ตัว SoundPEATS ตัวนี้ ในราคาสี่ร้อยกว่าบาทที่ผมได้มา ผมถือว่ามัน work work กว่า อันนี้ผมเคยซื้อ work กว่าออมติงแล้วก็ผมซื้อ โอ ไอ ที่ราคาสาม สามร้อยกว่าบาทครับผมบอกเลยว่าณปัจจุบันครับใช้มาสักสองสามเดือนเนี่ย หูฟังอะเสียงแตกไปแล้วครับ ไม่ใช่เป็นการ burn แต่เสียงแตกครับมีเสียงแซ่ๆเลยแตกไปแล้ว <laughs> แต่ก็สามร้อยกว่าบาทก็ทำใจไปเพราะว่าระบบอื่นก็ ถ้าไม่ได้ฟังดังมากมันไอเสียงที่แตกก็ไม่ถือว่ารำคาญหูครับใช้ได้อ่าแต่ความละมุนในตอนแรกที่มันมีมันหายไปซึ่งส่วนตัว SoundPEATS ตัวนี้ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเสีย อ่าด้วยราคาขายในไทยน่าจะเจ็ดแปดร้อยครับแต่ว่าผมสั่งจากจีนมาใช้เวลานานนิดนึงเฉยๆ แต่นี่ครับขออัดคลิปต่อเมื่อกี้นี้ อ่า ทำคลิปช่วงแรกไปแล้วมัน มันพูดผิดไปนิดนึงก็เลยมาขอตัดแต่ว่าขอเปลี่ยนมุมเลยแล้วกันถ้าขี้เกียจไปตั้งมุมเดิมครับเพราะส่วนที่จะพูดนี้จะเป็นเรื่องสรุปแล้วอ่า ก็คือ อย่างที่บอกก่อนหน้านี้คือสั่งจากจีนมาสี่ร้อยกว่าบาทครับงั้นสรุปเลย สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจคือ เวลาชาร์จมันจะขึ้นไฟแบบนี้ครับแต่ตอนนี้กล่องเนี่ยแบตมันน่าจะใกล้หมดละเมื่อเขาไฟเมื่อเช้านี่มันเหลือขีดเดียวละ แต่ว่ามีคนถามเออคนมีเคยคนถามเรื่องในออมติงครับ ผมก็เลยว่า อ่ะเดี๋ยวค่อยพูดกันอ่าขั้นแรกคือมันเป็นปุ่มกดครับ ช่วงปุ่มกดอ่ะมันค่อนข้างจะแน่นคือมันไม่ได้กดง่ายๆเหมือนของจีนทั่วไป ราคาถูกๆอ่ะอันนั้นกดง่ายอันนี้ค่อนข้างจะมีแบบมียาและมี pressure ในการต้องใช้แรงกดลงไปเพื่อจะสั่งงานมันอ่า เขาเหมือนกับว่าไม่ใช่แบบโดนนิดเดียวมันก็จะ โดนได้มันต้องตั้งใจกดมันถึงจะสั่งงานตามที่เราตั้งใจ อ่าขั้นแรกนะครับ ขั้นที่สองหลังจากผมรีวิวหูมานานแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่า ตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มราคาถ้าสี่ร้อยกว่าบาท และก็ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งมวลแล้ว ผมคิดว่า ผู้คนควรจะต้องเลือกว่า เราใช้ฟังเพลงแบบไหนราคาเท่าไหร่ เพลงที่เราอยากจะใช้ เงิน ที่เราเสียไปคุ้มค่าไหม อ่า หรืออย่างนี้รุ่นนี้เหมาะสำหรับเอาไปใส่วิ่งมาก ผมบอกเลยมันกระชับหูมาก ยังไงก็ไม่หล่นวิ่งนะครับ แล้วพวกนี้มันก็กันน้ำกระเซ็นอยู่แล้ว ระดับหนึ่งแต่จะกระโดดลงมาในน้ำเลยเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ได้อ่านรายละเอียดใครอยากรู้ก็คงต้องลองไปศึกษาดู แต่เรื่องกันน้ำระดับหนึ่งก็กันอยู่แล้วครับ ตามปกติ โหวันนี้มันไม่มีรูให้เข้ายกเว้นรูใหม่ อ่า หรืออาจจะมีรูตามขอบยางเนี่ยผมไม่แน่ใจเอาเป็นว่ามันกันน้ำระดับหนึ่งครับ นิดนึงน้ำกระเซ็นฝนตกอะไรอย่างนี้คงพอได้อยู่ครับ แล้วก็ เราจะต้องมา คำนึงกันอีกเลยครับว่าเออมันยังไงอ่ะคือสุดท้ายแล้วผมก็อยากจะทุกคนคงมีหลายอันไม่ได้เหมือนแบบพวกผมพวกนักรีวิวอะไรเงี้ยครับ แต่ทุกคนก็ลองดูรีวิวแล้วลองตัดสินใจครับ ถ้ากำลังตัดสินใจอยู่ หรือกำลัง <coughs> เอ็นเอียงไปทาง OMThing ผมว่า ตัวเนี้ยถ้าสั่งแบบผมอะถูกกว่า OMThing นะ เสียงดีกว่าด้วย มวลรวมการแยกเสียง มันมีความห่างของเสียงกับเครื่องดนตรีอยู่ มันไม่ได้มาเหมือนก้อนเดียวกัน อืม มันเลยทำให้เป็นอะไรที่ดูน่าสนใจมาก ด้วยราคา สี่ร้อย กว่าบาทเนี่ย ที่ผมได้มานะ และอุปกรณ์ยางอะไรเขาให้มาอย่างครบ ต้องบอกเลยว่าอย่างครบ ถือว่าดีครับ ถือว่าดี สำหรับผม ผมถือว่า เฮ้ย นี่มันเป็นอะไรที่ ที่น่าสนใจ ถ้าจะเลือกซื้อ ในยุคสมัยเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ถูกแต่ราคาแต่ใช้งานได้ดีก็ผมว่าตัวนี้ถือว่าดี อ่ะส่วนอีกเรื่องนึงคนชอบถามอะไรใน OMThing ครับ เวลาชาร์จเนี่ยจริงๆถ้าชาร์จสองหูครับ ไฟมันก็จะขึ้นทั้งสองอันแล้วครับ สีแดงทั้งคู่ แต่เวลาหยิบออกมาครับ ผมอธิบายให้ฟังเลย ผมไปทดลองมาแล้ว ระหว่างนี้มันจะไปเชื่อมต่อมือถือผม บางคนหาจะเชื่อม แต่เชื่อมถามว่าไฟขาวนี่จะขึ้น บางคนถาม เอ๊ะ OMThing ไฟขึ้นตลอดหรือเปล่า ผมอธิบายแบบนี้เลย ถ้าไม่ได้เปิดเสียงครับ ไฟไม่ได้ไม่ได้เล่นเพลงอ่ะ หรือไม่ได้เล่นคลิปวิดีโออะไรก็ตามเนี่ย ไฟมันจะขึ้นอย่างเงี้ยตลอด แต่ถ้าเราทำงานเปิดเสียง ฟังเสียง ฟังเพลง ฟังอะไรครับ ไฟขาวๆเนี่ยจะดับไป จะไม่มี อ่า จะไม่มี ถ้าเราใช้งานอยู่จะไม่มี ผมอธิบายให้ฟัง อ่า เนี่ยตรงนี้ปุ๊บปุ๊บไฟกล่องก็จะขึ้น แต่นี่แบตใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวจะไปชาร์จกล่องก่อน อ่า โอเคนะครับ หลักๆก็มีแค่นี้ ที่อยากจะบอกกันคือ ราคานี้ ถ้ามีกำลังตัดสินใจอยู่ ผมว่าคุ้ม SOUNDPEATS TrueFree ทู ใช่ไหมเนี่ย Two Free ทู ถูกแล้วครับ อ่า เป็น in ear แต่ถ้าคนไม่ชอบแนว in ear เดี๋ยวผมมีแนว earbud แนว Apple มาให้อีกอันหนึ่ง โอเคนะครับผม